หลายคนอาจจะสงสัยนะคะ หรือยังไม่เคยเห็นค่ะว่า มาสคอตโอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ นี้หน้าตาเป็นอย่างไร แล้วน้องเป็นตัวละครอะไรกันแน่ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ โดยทั่วไปแล้วนะคะ ประเทศเจ้าภาพก็จะเลือกมาสคอตมาจากสิ่งที่ประเทศนั้นๆสนใจค่ะ เพื่อเป็นตัวแทนทางวัฒนธรรมนะคะ เป็นภาพจำแล้วก็ซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศเจ้าภาพเองค่ะ โดยที่ทุกคนอาจจะคุ้นเคยนะคะ กับมาสคอตที่ส่วนมากเนี่ยก็จะเป็นสัตว์ประจำชาติค่ะ ก็จะนำไปทำเป็นพวงกุญแจหรือว่าของที่ระลึกนะคะ ให้สำหรับนักกีฬา มาสคอตจึงถือเป็นส่วนสำคัญของการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกมาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกแปด แล้วค่ะ และในปีนี้โอลิมปิกฤดูร้อนปารีส สองพันยี่สิบสี่ เขาก็มีวิสัยทัศน์ในการแข่งขันค่ะว่า กีฬาสามารถเปลี่ยนแปลงทุกอย่างได้ ทั้งชีวิตเรา สุขภาพเรา ความสัมพันธ์กับผู้อื่น หรือรวมถึงสิ่งแวดล้อมด้วยค่ะ มาสคอตในปีนี้นะคะ จึงมีบทบาทสำคัญค่ะ ที่จะเป็นสัญลักษณ์ของโอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ ที่จะมาในธีมการปฏิวัติผ่านกีฬาค่ะ มาสคอตตัวนี้นะคะ มีชื่อว่า ฟรีเจส ลักษณะลำตัวเนี่ยจะมีสีแดงสดใส ส่วนด้านในและขาจะมีสีน้ำเงิน และหากเป็นน้องตัวพาราลิมปิกเนี่ยจะใส่ขาเทียมสีขาวค่ะ ซึ่งสีที่กล่าวมานี้นะคะ เป็นสีของธงไตรรงค์สาธารณรัฐฝรั่งเศสค่ะ โดยมีโลโก้ปารีส สองพันยี่สิบสี่ สีทองอยู่ที่หน้าอก มีการออกแบบให้ดูนุ่มนิ่มน่ารักน่ากอดทันสมัยแล้วก็เข้าถึงง่าย แต่น้องเนี่ยไม่ใช่สัตว์ชนิดใดเลยค่ะ แต่คือหมวกที่มีต้นแบบรูปร่างหน้าตาเหมือนหมวกฟรีเจียน หรือเรียกอีกอย่างว่าหมวกแห่งอิสรภาพ ถือเป็นสัญลักษณ์แห่งอิสรภาพและความกล้าหาญค่ะ ที่แสดงถึงประวัติศาสตร์ของสาธารณรัฐฝรั่งเศส ในช่วงการปฏิวัติฝรั่งเศสนั่นเอง และหมวกฟรีเจียนนี้นะคะ ก็ปรากฏในภาพผลงานชิ้นเอกของเออร์แชน เดอลาครัว ที่มีชื่อว่า Liberty Leading the People หนึ่งแปดสามศูนย์ หรือชื่อไทยว่าเสรีภาพนำพาประชาชน ในภาพนะคะมีหญิงสาวที่ชื่อว่ามารียาน เธอเปรียบเป็นเหมือนเทพีเสรีภาพค่ะ ที่เธอเนี่ยจะต่อสู้อย่างกล้าหาญเพื่อการปฏิวัติ บนหัวของเธอนะคะจะสวมใส่หมวกฟรีเจียน หมวกที่ทำจากผ้าสีแดงค่ะ โดยทาสที่เพิ่งได้รับอิสรภาพเนี่ยก็จะสวมใส่เพื่อเป็นสัญลักษณ์ของอิสรภาพ นอกจากนี้นะคะ ยังอยู่บนสิ่งของในชีวิตประจำวันในฝรั่งเศสด้วยค่ะ อย่างเหรียญหรือสแตมป์นั่นเอง และตอกย้ำวิสัยทัศน์ของโอลิมปิกปารีส สองพันยี่สิบสี่ ครั้งนี้ที่มาในธีมการปฏิวัติผ่านกีฬา เขาก็มีคติประจำการแข่งขันครั้งนี้ค่ะว่า แม้จะอยู่คนเดียวเราจะไปได้เร็ว แต่ถ้าเราร่วมมือกันก็จะไปได้ไกลกว่า ซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นถึงผู้คนทั่วโลกสามารถพัฒนาซึ่งกันและกันได้ผ่านความร่วมมือเพื่อผลลัพธ์ที่ยั่งยืนค่ะ มาสคอตไม่ใช่แค่น่ารักอย่างเดียวแล้วนะคะ ยังแฝงถึงความหมายที่ลึกซึ้งอีกด้วย เจ้าภาพฝรั่งเศสเนี่ยใส่ใจทุกรายละเอียดจริงๆ ตั้งแต่การเป็นโอลิมปิกรักโลก จนถึงการแฝงแง่มุมทางประวัติศาสตร์ฝรั่งเศส แสดงให้เห็นเลยนะคะว่าเจ้าภาพฝรั่งเศสเนี่ยเขามีแรงบันดาลใจมาจากการปฏิวัติฝรั่งเศส จนนำมาเป็นธีมในการแข่งขันปฏิวัติผ่านกีฬา ที่เชื่อว่ากีฬานี้มีพลังที่จะเปลี่ยนแปลงทุกสิ่งได้ค่ะ ทีนี้ทุกคนก็รู้ความหมายที่มาที่ไปอันลึกซึ้งของน้องมาสคอตฟรีเจสกันแล้ว คิดเห็นยังไงกันบ้างคะ น้องยังน่ารักนุ่มนิ่มถูกใจทุกคนอยู่ไหม ฝากติดตามแล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยค่ะ
ไม่พลาดทุกเรื่องราวกีฬา อย่าลืมกดติดตาม Channel YouTube ไทยรัฐสปอร์ต ช่องกีฬาเพื่อคนรักกีฬาทุกคนนะคะ